วันพุธที่ 24 กันยายน 2025 วันนี้เป็นวันที่ภาษาจักรในประเทศไทยโดยเฉพาะ ในอัครสังมณฑลกรุงเทพนะครับ ก็ ฉลอง แม่พระรูปหนึ่ง นะครับ ซึ่งเราเรียกว่า แม่พระไถ่ทาส หรือมีชื่อที่ชาวบ้านเรียกว่าแม่พระขนมจีน ก็เป็นเรื่องราวที่น่าสนใจนะครับ ซึ่งแม่พระรูปนี้ ประดิษฐานอยู่ที่วัดคาทอลิกคอนเซปชันที่สำเสน นะครับ เราเองก็น่าจะศึกษาที่มาที่ไปนะครับ เป็นสิ่งที่ น่าสนใจมาก ขณะเดียวกันเราก็ฟังพระวจนะของพระเจ้าในบูชาขอบพระคุณในวันนี้ จาก หนังสือเอสราต่อไปนะครับ วันนี้บทที่ 9 ซึ่งมีทั้งหมด 10 บทนะครับ แต่วันนี้ก็จะ เป็นตอนสุดท้ายที่จะมาเล่าสู่กันฟัง และก็พระวรสารโดยนักบุญแมทธิวต่อไปนะครับ ถึงพันธกิจของบรรดา ธรรมทูตหรืออัครสาวกที่พระเยซูเจ้าส่งไปอย่างไรก็ตาม อยากจะใช้เวลาอันสั้นๆนี้ เพื่อที่จะ เล่าเรื่องราว ที่มาที่ไป นะครับของพระศาสนาจักรท้องถิ่น เราเองนั้นก่อนที่จะฟื้นฟู ศาสนาจักรหรือว่าจะฟื้นฟูชุมชนแห่งความเชื่อนั้น เราก็น่าจะ ดูประวัติศาสตร์ ย้อนรอยไปดูบรรพบุรุษของเรา นะครับ แล้วก็เป็นความรู้ที่เราน่าจะต้องมา เรียนรู้และน่าสนใจกันนะครับ พูดง่ายๆว่าเมื่อศาสนาคริสต์เนี่ยคาทอลิก เข้ามาในประเทศไทยนะครับ พ่อก็อยากจะบอก ภาพรวมก่อนนะครับ ที่เข้ามาอย่างไม่เป็นทางการก็ประมาณปี 1511 โดย บรรดาชาวโปรตุเกส มากับเรือสินค้าแล้วในเรือสินค้านั้นก็มีคุณพ่อบาทหลวง มาในเรือสินค้านี้ด้วยแล้วมาขึ้นที่พระนครศรีอยุธยานะครับ และหลังจากนั้นก็จะมีหมู่บ้าน โปรตุเกสขึ้นนะครับ อันนี้ก็เป็นภาพรวมทั่วไปก่อน แต่หลังจากนั้นแล้ว ที่สันตะปาปาได้ส่ง ธรรมทูตเข้ามาในเมืองไทยโดยคณะ มิสซังต่างประเทศหรือว่าเราเรียกย่อๆว่า MEP หรือว่า MEP เป็นเรื่องที่น่าสนใจนะครับก็อยากจะไป เจาะลึกเลยนะครับ ถึง พระคุณเจ้าหรือว่าพระสังฆราชหลุยส์ลาโนที่ได้รับการแต่งตั้ง ให้เป็นประมุขมาดูแลเขตสนะปกครองหรือว่ามิสซังสยาม ครั้งแรกอย่างเป็นทางการนะครับ ก็ในปี 1669 นะครับก็ไล่เรียงมานี่จึงเป็นเหมือนกับเสาเข็มเป็นรากฐานของพระศาสนาจักร ในประวัติศาสตร์สมัยอยุธยานั้นนะครับ ก็เล่าสืบต่อกันมาแล้วก็มีบันทึกเอาไว้ ว่าสมเด็จพระนารายณ์มหาราชนั้น ก็ทรงโปรด พระคุณเจ้าหลุยลาโน นะครับ จึง มอบที่ดินให้หนึ่งผืน ที่บางกอกบางกอกก็คือกรุงเทพ ที่ใกล้ๆแม่น้ำเจ้าพระยานะครับเป็นที่ดินแม้ว่าผืนจะไม่ใหญ่นะครับแต่ก็ มอบไว้ให้เพื่อ ที่จะสร้าง เรียกว่าวัดคาทอลิกให้สำหรับศาสนิกคริสตศาสนิกชน ได้ มีที่ในการประกอบพิธีกรรมทางศาสนา ใน ช่วงนั้นก็อยู่ในปีค.ศ. 1674 นะครับแล้วก็ได้สร้างวัดขึ้นมา วัดนั้นเดิมทีก็ไม่ใหญ่นะครับ นับจนวันนี้ก็น่าจะถึง350 ปี351 ปีถึงวันนี้เลยนะครับและวัดนี้ ก็ชื่อว่าวัดพระแม่ปฏิสนธินิรมล หรือเราเรียกว่า Immaculate Conception นะครับหรือว่า Immaculate Conception นี่แหละครับก็คือเป็นวัดเก่าแก่ของ อัครสังมณฑล กรุงเทพนะครับ และ วัดนี้ก็ยังเป็น ที่ที่ปีศักดิ์สิทธิ์นี้ เป็นที่หนึ่งที่ไป เรียกว่าจาริกนะครับเพื่อขอพระพรจากพระเป็นเจ้าในโอกาสปีศักดิ์สิทธิ์ในปีนี้ นะครับ และที่มาเนี่ยวัดเดิมทีเมื่อเป็นคาทอลิก ดั้งเดิมก็เป็นชาวโปรตุเกส ที่อยู่ที่วัดแห่งนี้นะครับพ่อ ก็ คงมาจากอยุธยาอะไรก็ไล่เลียงไปก็แล้วกันนะครับเป็นชุมชนดั้งเดิมนั้นก็เป็นโปรตุเกสก่อน นะครับ แล้วก็ไล่เรียงต่อมา เนี่ยเมื่อถึงสมัยของกรุงรัตนโกสินทร์นะครับ พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ก็โปรดเกล้าให้ชาวเขมร จำนวนหนึ่งที่ถือศาสนาคริสต์ และ หลบลี้หนีภัยเนื่องจากเกิดสงครามหรือเกิด การจลาจล ในประเทศกัมพูชานี่แหละครับเราเห็นในอดีตมาแล้ว กัมพูชานี่ก็วุ่นวายเรื่อยมาทีเดียว นะครับฉะนั้นชาวคริสต์นั้น ก็ขอ มาพึ่งพระบรมที่สมภารนะครับ ก็เลยมา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระพุทธยอดฟ้า ก็เลยเอาให้ชาวเขมรเหล่านี้แหละ ไป อยู่กับชาวโปรตุเกสก็แล้วกัน ซึ่งอยู่ใกล้ๆบริเวณวัดทางพุทธศาสนาก็คือวัดราชาธิวาสนะครับจึงแถวนั้นเขาเรียกว่าบ้านเขมร นะครับบ้านเขมร นี่แหละครับก็จึงเป็นเกิดการ อยู่ร่วมกันระหว่างชาวโปรตุเกส กับ ชาวเขมรที่เป็นคริสตชนนะครับเราก็วงเล็บไว้หน่อยก็แล้วกัน เขมรพวกนี้ก็เป็นคริสตชนที่ดีก็แล้วกัน นะครับ และก็ในสมัยสมเด็จพระนั่งเกล้ารัชกาลที่3นั้น ช่วงที่ประเทศไทยของเรานะครับประเทศสยามเนี่ยแหละอาณาจักรสยามกำลังทำสงครามกับเวียดนาม นะครับ ฉะนั้น ก็เกิดความสับสนวุ่นวายในประเทศเวียดนามอีก ชาวยวนนะครับ ที่เป็นชาวคริสต์ที่มีความเชื่อความศรัทธา ก็อยากจะขอติดตามกองทัพไทยเข้ามาพึ่งพระบรมโพธิสมภาร อีกนะครับ ฉะนั้น พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจึงเมตตานะครับก็ให้บ้านเรือนก็มาอยู่ด้วยกันกับชาวเขมรอีกนะครับนั้นตอนแรกๆก็ยวนกับเขมรก็อยู่ด้วยกันนะครับ และต่อมาก็ จำนวนชาวเขมรเพิ่มมากขึ้น ชาวยวนก็ จึงย้ายออกไปอีกนิดนึงไปตั้งบ้านเรือนอยู่ทางด้านทิศเหนือของวัดนี่เป็นที่มาที่ไปจึงเกิดหมู่บ้านยวน ก็คือวัดสำเสนในปัจจุบันนั่นแหละ นี่ก็เป็นเรื่องที่มาก็พัฒนากันมายืดเยื้อยืดยาวนะครับจนกระทั่งมาคุณพ่อปัลเลกัวตอนหลังได้เป็น พระคุณเจ้าเป็นบิชอปนะครับเป็นเจ้าวัด คอนเซปชันเนี่ยแหละ แล้วก็เลยสร้างวัดในหลังปัจจุบันที่เราเห็นอยู่ในวันนี้นะครับ วัดหลังเดิมเนี่ยเป็นวัด เล็กๆนะครับเล็กๆแต่ปัจจุบันกลายเป็นพิพิธภัณฑ์ของวัดไปแล้วนะครับนี้เนื่องจากว่า ท่านปัลเลกัวเนี่ยมีความสนิทชิดเชื้อ กับพระบาทสมเด็จพระปรมินทรรามาธิบดีนะครับนั่นคือพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนั่นเอง ก็รัชกาลที่4สรุปง่ายๆหรือว่า เป็นรัชกาลที่4เจ้าฟ้ามงกุฎนะครับตอนนั้นพระองค์ได้ผนวดอยู่ที่วัดราชาธิวาส ก็มีความสนิทสัมพันธ์กันอย่างมากทีเดียว ในความรู้แลกเปลี่ยนความรู้สอนความรู้เรื่องภูมิศาสตร์ดาราศาสตร์วิชาฟิสิกส์วิชาเคมีภาษาลาตินภาษาฝรั่งเศสอันนั้นจึงเป็น มิตรภาพที่ยั่งยืนต่อกันมากทีเดียวนี่จึงเป็น ความสัมพันธ์ทางศาสนาที่ เรียกว่ามีคุณค่าล้ำเลิศมากที่สุดนี่เป็นเรื่องประวัติศาสตร์แต่วันนี้อยากจะเล่าถึงเกร็ดที่มาสักเล็กน้อยนะครับ ช่วงนั้นเนี่ยก็ พระแม่มารีเนี่ยเป็นรูปไม้รูปหนึ่งก็เชื่อว่าแต่พ่อจำไม่ได้ประวัติศาสตร์ตอนนี้เลยนะครับเพราะว่า ได้ไป เคยไปฉลองเมื่อมีคณะผู้แทนจากประเทศโปรตุเกสมาก็มาไล่เรียงให้ฟังนะครับว่า รูปแม่พระรูปนี้เนี่ย ก็ได้ เรียกว่ามาจากประเทศโปรตุเกสเป็นองค์ไม่ใหญ่นะครับ สูงสักเมตรกว่าๆก็ทำจากไม้แต่ถ้าจะดูแล้วก็ใบพระพักตร์ของพระแม่มารีก็ เรียบๆนะครับเรียบๆและ ที่น่าสนใจมากนั่นก็คือ แม่พระองค์นี้ ใครๆก็ขนานนามว่า แม่พระขนมจีน แต่ชื่อจริงๆของแม่พระรูปนี้เนี่ย ก็คือ พระแม่ มารดาแห่งการไถ่ทาสหรือแม่พระไถ่ทาส ที่มาคำนี้ก็คือว่าในช่วงนั้นเนี่ย มีคริสตชนจำนวนมากในระหว่างที่เกิดสงคราม ที่ทาง ประเทศในภาคพื้นนี้แหละครับทั้งในกัมพูชาทั้งในเวียดนามทั้งอะไร ก็มีพี่น้องคริสตชนนั้น ถูกจับไปเป็นเชลยจำนวนมาก และก็พี่น้องคริสตชนก็ไปวอนขอพระรูปนี้ นะครับตอนนั้นรูปนี้ก็มาอยู่ที่ประเทศไทยแล้วนะครับ ว่าให้คริสตชนนั้นพ้นจากการ เป็นทาสเป็นเชลยศึกแล้วก็เกิดขึ้นจริงๆนะครับ ได้รับอิสรภาพ เลยขนานนามพระแม่พระศักดิ์สิทธิ์รูปนี้ ว่าเป็นแม่พระไถ่ทาส วันนี้เราน่าจะวอนขอนะครับ ขอแม่พระรูปนี้แหละ ให้เราพ้นจากการเป็นทาสของบาป พ้นจากการเป็นทาสของความชั่วร้าย พ้นจากการเป็นทาสของภัยพิบัติทั้งหลายทั้งปวง โดยเฉพาะภัยพิบัติที่เกิดขึ้น มาจากบรรดา เรียกว่าคนชั่วกันแล้วกันนะครับที่ปีศาจหรือซาตานมันจะทำลาย พวกเรา เราก็ขอแม่พระองค์เดียวกันนี้แหละ ได้ช่วยให้พ้นจากการเป็นทาสนะครับ วันนี้นะครับก็มีตำนานเล่าให้ฟังมากมายทีเดียวเกี่ยวกับรูปแม่พระองค์นี้มีคนเฒ่าคนแก่บรรพบุรุษก็บอกอุ้ยแม่พระองค์นี้ลอยน้ำมาแล้วก็มาขึ้นที่วัดนี้แต่พ่อก็คิดว่าเขาคงจะเล่าเพื่อจะได้มีสีสันแต่จริงๆอาจจะมาทางน้ำใช่ครับ อาจจะมาจากหมู่บ้านโปรตุเกสที่อยู่ที่อยุธยามาทางเรือ หรือว่าอาจมา ลอยน้ำมาก็อย่าลืมนะครับว่า ชาวโปรตุเกสนั้นเป็นคริสตชนรุ่นแรกๆที่เข้ามาอยู่ในพระราชอาณาจักรในประเทศไทยนะครับแล้วก็สมัยนั้นเดินทางโดยทางเรืออาจจะเดินทางมาทางเรือ คนก็เลยบอกลอยน้ำมาก็ถูกนะครับก็ลอยมากับเรือนะครับและก็มาอยู่ที่วัด Conception หรือวัดแม่พระปฏิสนธิและมนนี้แหละ แต่ทำไมคนก็เรียกว่าเป็นแม่พระขนมจีน ก็สิ่งที่งดงามนะครับสมัยนั้นฝีมือคนก็ทำเส้นผมของแม่พระจะทำแบบละเอียดมากแต่เราไปดูใกล้ๆคล้ายๆกับเส้นขนมจีนเลยนะครับนี่ก็เลยขนานนามว่าแม่พระขนมจีนและขณะเดียวกันนะครับในโอกาสที่ฉลองแม่พระ ทุกปีวันที่ 24 กันยายนก็คืออย่างวันนี้แหละ ลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ย ก็บางทีก็ แม่ค้า สาวๆเนี่ยแหละ ก็พายเรือมา ที่จะมาขายขนมจีน และขนมจีนอันนี้เนี่ยจะเป็นขนมจีนน้ำยาคั่วไก่ และจะมีขายวันเดียวแหละครับ วันนี้แหละ ก็เชื่อกันว่าเป็นขนมจีนที่มาจากฝีมือของชาวโปรตุเกส นะครับ รสชาติอร่อยมาก ฉะนั้นจึงเป็นธรรมเนียมตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา วันฉลองแม่พระ รูปนี้ ก็เลยมีการเลี้ยงขนมจีนน้ำยาคั่วไก่ เรื่อยมา นี่แหละครับคือที่มาที่ไปหลายคนจึงขนานนามฉายาพระรูปนี้ว่า แม่พระขนมจีนนะครับอันนี้พ่อก็เล่าแบบสั้นที่สุดเลยนะครับแล้วก็อยากจะให้พวกเราวอนขอพระแม่มารีแบบนี้ พระศาสนาจักรนั้นเราจำเป็นต้องรู้ที่มาที่ไปอยู่เหมือนกันนะครับอย่างน้อยก็ เป็นเรื่องที่น่าสนใจทำให้เรา สามารถไป รู้ถึงรากเหง้า ในชีวิตคริสตชนการเป็นคริสตชนการเป็นศาสนิก นะครับก็เพื่อจะได้ฟื้นฟูความเชื่อของเราเราจะได้มีเรี่ยวแรงขึ้นมานะครับ แล้วก็วัดในลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยานั้นก็มีวัดสำคัญสำคัญเยอะนะครับเราก็น่าจะไปศึกษาเช่นวัดแม่พระสายประคำหรือว่าวัดกะละวา วัดกะดีจีนวัดกะดีจีนนั่นก็มี ประวัติศาสตร์ที่น่าสนใจชุมชน ชาวโปรตุเกสในร่างดั้งเดิมอยู่ที่นี่ นะครับที่ สมเด็จพระเจ้าตากสินได้พระราชทาน ผืนแผ่นดินให้นะครับที่ตรงนั้น ในวันที่ 14 กันยายน ปี 1769 แล้วก็ให้เรือต่อ1ลำให้เหรียญอีก 20 เหรียญนะครับ แล้วก็ได้สร้างวัดเล็กๆเรื่อยมาจนถึงวันนี้มีที่มาที่ไป นะครับทุกอย่างมีที่มาที่ไป เราจึงเห็นว่าชุมชนคริสตชนนั้น เกิดขึ้น อย่างน่าสนใจ วันนี้จึงทำให้คิดถึงบทอ่าน ที่หนึ่งจากเอสรา เอสรานั้น เป็นสมณะเป็นปุโรหิตเป็นธรรมจารย์ ที่ พระเจ้ามีบัญชาผ่านทางมือของกษัตริย์ไซรัสที่เปอร์เซีย หลังจากอาณาจักรบาบิโลนล่มสลาย และก็ชาวยิวเคยตกเป็นทาส ในบาบิโลน70 ปีนะครับ และพระเจ้าก็รักษาความมั่นสัญญาให้มีอิสรภาพกลับมาบ้าน มาฟื้นฟู วิหารใหม่ที่เยรูซาเล็มก็กลับมานำโดยเอสรา และยังมีอีกคนหนึ่งก็คือเนหามีนะครับแต่วันนี้จะเล่าถึงเอสรา เอสรานั้นนำประชาชนมา เมื่อมาแรกๆเนี้ยก็ไม่มีคนอยากมาแล้วล่ะเพราะว่า คล้ายๆกับว่า ติดอกติดใจที่อยู่ในอาณาจักรเปอร์เซียตอนหลังมาอยู่ภายใต้ของบาบิโลน บาบิโลนนี่อยู่ภายใต้ของเปอร์เซียนะครับขออภัยครับ แล้วก็ให้เสรีภาพกลับมาฟื้นฟูแล้วก็มาก่อสร้างกษัตริย์เองแม้ก็กษัตริย์ต่อมาจากเปอร์เซียก็ให้เงินให้ทุนรอนแล้วก็มีการรวบรวม ผู้มีจิตศรัทธาให้แบ่งปันเงินทองมาสร้างศาสนาจักรฟื้นฟู นะครับขึ้นมาแล้วก็เยรูซาเล็มวิหารก็ถูกสร้างขึ้นใหม่ แม้ว่ากลุ่มชนชาวยิวจะกลับบ้านน้อยช่วงนั้น 42,000 คนโดยประมาณ นะครับแต่ว่าก็กลับมา แล้วก็มาสร้างเมื่อสร้างเสร็จอันนี้นะครับวันนี้เป็นตอนที่เอสรานั้นได้เขียนในบทที่ 9 วันนี้ก็พูดถึงว่า เชิญชวนประชาชน มานมัสการพระเจ้าโดยเอสรานั้น ก็คุกเข่ายกมือขึ้น หาพระเจ้าและ น้อมรับว่าเราเองเนี่ยแหละเป็นคนบาปมีข้อผิดพลาดมีข้อจำกัดมากมายแต่พระเจ้าก็ทรงเมตตายังให้ฟื้นฟูชีวิตขึ้นมาใหม่อันนี้แหละอยากจะให้เป็นข้อคิดของเราในวันนี้ ในวันนี้ภาษาจากยุคนี้ก็เปลี่ยนแปลงไปมากแน่นอน แต่ถ้าเราลื้อฟื้นถึงที่มาที่ไป ในอดีต บรรพบุรุษ เราก็จะมีพลังขึ้น นะครับ นี่แหละ เอสราเราต้องทำแบบเอสราก็คือสวดขอพรพระเจ้า น้อมรับตัวเราเองเรามีข้อจำกัดจริงๆในอดีตอาจจะมีข้อผิดพลาดเยอะ แต่เราก็อยากจะ เรียกว่ารื้อฟื้นตัวเราเองขึ้นมาใหม่ นะครับนี่พ่อก็เลยอยากจะเล่าเป็นแบบสั้นๆกันแล้วกันวันนี้ถ้าเราอยากจะเปิดพระคัมภีร์ก็ดูเอสราบทนี้ก็เป็นบทสวดนะครับเป็นแบบบทสวดที่วอนขอพระเจ้า ขณะเดียวกันในพ่อสารวันนี้ลูกาก็เล่าถึงเวลาพระเยซูเจ้าส่ง ธรรมทูตเนี่ยออกไปก็จะส่งออกไปเป็นคู่ๆส่งออกไปเพื่อจะประกาศแล้วก็เน้นย้ำให้เจริญชีวิตแบบสมถะ นะครับไม่ต้องมีอะไรติดตัวไปมากมายทีเดียว นะครับแล้วก็ให้ไปอวยพรคือใช้ชีวิตเรียบง่ายไปประกาศข่าวดีไปที่ไหนถ้าเขาต้อนรับก็พักกับเขา ถ้าเขาไม่ต้อนรับเราก็ไป นะครับเรา ก็คนที่ต้อนรับนะครับ ก็จะได้รับพรจากพระเจ้าถ้าไม่ต้อนรับก็พูดง่ายๆว่าถ้าภาษาง่ายๆก็คือใคร ที่มีใจเปิดกว้างต่อพระเจ้าก็จะได้รับพรมากใครที่ใจแคบก็ จะต้องวันหนึ่งก็ต้องถูกริบไปนะครับเพราะเองก็วันนี้ก็เอาสรุปเรื่องราว แบบนี้ก็แล้วกันนะครับก็อยากจะเล่าไล่เรียงให้ฟังหลายอย่างที่มาแบ่งปันเล่าสู่กันฟังนะครับและขณะเดียวกันก็คิดอยู่เหมือนกันนะครับเรื่องของพ่อบุญเกิดเนี่ย พ่อบุญเกิดตอนที่ทำงานธรรมทูตมิชชันนารีเนี่ย ร่วมกันกับคุณพ่อจอร์จมิราเบล ก็แข็งขันนะครับอยู่ร่วมกัน ก็ดังที่พระเยซูเจ้าบอกในพระวรสารเลยครับ พระองค์ส่ง ธรรมทูตออกไปเป็นคู่ทำงานร่วมกัน เมื่อทำงานร่วมกันก็จึงเกิดเป็นพลังเป็นหมู่คณะ ก็ให้ข้อสังเกตนิดนึงเวลาพ่อมิราเบลนั้น ขอกลับไปฝรั่งเศส พ่อ นิโคลัสนั้นซึมเศร้าไปเลยนะครับ เหมือนกับว่าอยู่ตัวคนเดียว หัวเดียวกระเทียมลีบ ฉะนั้นก็เป็นข้อเตือนใจสำหรับเราคริสตชนนั้นเราต้องมีพลังอยู่ร่วมกันจึงเกิดพลังนะครับอันนี้ก็มีเรื่องราวเล่าให้ฟัง วันนี้ก็อยากจะถวายบูชาขอบคุณนะครับเป็นพิเศษ สำหรับ บรรดาสมาชิกของคาร์เมไลท์หรืออารามคาร์เมน โดยเฉพาะอารามคาร์เมนที่ประเทศไทยที่กรุงเทพ เพราะว่าวันที่ 24 กันยายน เมื่อ100 ปีที่แล้ว นะครับ 1925 จนถึงวันนี้ 24 กันยายน ปี 2025 ครบ 100 ปีที่มา ตั้งรากฐานในประเทศไทย ฉะนั้นเราก็ยินดีกับคณะนักพรตนะครับของ คาร์เมนชาวคาร์เมไลท์ขอนักบุญเทเรซาได้อวยพร100 ปี นะครับเดือนมกราที่จะถึงนี้ก็วันบวช100 ปีพ่อนิโคลัสฉะนั้นเรามีเหตุการณ์100 ปีมากมายในศาสนจักรวันนี้ เรา ศึกษาย้อนอดีตที่มาที่ไป แต่ในขณะที่โลกเหล่านี้ก็กำลังเกิดวิกฤตขนาดหนัก ทั่วโลก อย่างเช่นในประเทศอังกฤษนี่รอบ100 ปีกำลังจะสูญเสีย เขาเรียกว่าดินแดนของตัวเอง นะครับก็เพราะอะไรล่ะก็เหตุผลทางการเมืองนี่แหละ นะครับคนที่เคยมีอำนาจยิ่งใหญ่ ก็ต้องสูญไปแบบทุกอาณาจักรทีเดียวนะครับ วันนี้เราก็เห็นทั้งสภาพบ้านเมืองทั้งอะไรฉะนั้นเรานั้นอย่าให้ศาสนาจักรโดยเฉพาะของเรานั้นต้อง เรียกว่าทรุดโทรมเสื่อมสลายไปนะครับวันนี้เราต้องฟื้นฟูขึ้นมาด้วยกันขอพระแม่มารีแม่พระไถ่ทาส หรือแม่พระขนมจีนองค์นี้แหละช่วยเราช่วยศาสนาจักรไทยนะครับ และจุดประสงค์อื่นๆที่อยากภาวนาในวันนี้ก็คือภาวนาสำหรับคนที่เจ็บป่วยทุกคนนะครับไม่ว่าเป็นเด็กเป็นผู้ใหญ่หรือโดยเฉพาะผู้สูงวัย เพราะภาวนาตามจุดประสงค์ที่มีหลายบุคคลขอมาแม้ไม่ได้เอ่ยชื่อทุกคนนะครับขอให้มั่นใจว่า พ่อสวดภาวนาและก็ คิดถึงทุกคน ขอให้ทุกคนมีกำลังใจ ในการที่จะก้าวเดินกันต่อไปนะครับภาวนาสำหรับบุคคลที่มีวันคล้ายวันเกิดในวันนี้ด้วย ก็คือวันที่ 24 กันยายนและผู้ที่เกิดในเดือนกันยายนทุกๆท่านขอพระเจ้าประทานพรแก่ผู้ที่ฟังเทศน์ฟังธรรมในวันนี้ทุกคนนะครับขอให้มีหัวใจ ปีติยินดีที่จะรับพระคุณของพระจิตเจ้าทั่วหน้ากัน อาเมน